นายอภิรักษ์กิจสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้บุคลากรและเจ้าหน้าที่ศิริราชทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จ สมบูรณ์พูนลาภในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
ให้ปีใหม่ปีนี้พวกเราชาวศิริราชจงคิดดีพูดดีทำดี และพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไป ขออวยชัยให้สุขสมหวัง และมีพลังในการต่อสู้ต่ออุปสรรคทั้งปวง สวัสดีปีใหม่ สองห้าห้าเจ็ด ครับ
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ขอให้ปีใหม่คิดดีทำดีพบแต่สิ่งดีๆ มีพลังในการต่อสู้ แล้วก็มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม